สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับผมเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 7 เดือน 10 นะครับผมแล้วก็เมื่อวานเราวิเคราะห์บอลในคู่ของขอนแก่นนะครับพบกับนครราชสีมาก็เสมอกันไป1-1นะครับผมก็ เมื่อวานสูตรก็ให้ไปที่ นครราชสีมานะครับผมราคาเสมอนะครับผมก็เสมอกันไปไม่มีอะไรเสียนะครับสำหรับเมื่อวานโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์บอลในเนชั่นลีกนะครับผมเป็นคู่ของเบลเยียมนะครับผมพบกับฝรั่งเศสนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเบลเยียมกันก่อนเลยนะครับว่า5นัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับเบลเยียมนะครับทำได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ทำได้11ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ ส่วนฝรั่งเศสนะครับผมทำได้2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำได้10ประตูนะครับผมใน5นัดหลังสุดนะครับสำหรับฝรั่งเศสโอเคอันดับกับคะแนนนะครับผมก็ไม่มีนะครับผมคะแนน0โอเคครับผมแล้วก็ราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเว็บนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับผมก็เปิดออกมาที่ราคาเสมอนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผม โอเคครับผม ก็ไม่มีใครต่อรองนะครับราคาเสมอ สูงต่ำนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผมกดวิเคราะห์ได้เลยครับ โอเคครับสำหรับผลการคำนวณคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 71% สูตรแนะนำสูงแรกนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็จะเป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับผมมีอยู่ 51% นะครับส่วนทีมเยือนมีอยู่ 49% นะครับผมก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไง มาดูภาพรวมและสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เป็นฝรั่งเศสนะครับผมที่เอาชนะเบลเยียมไปได้ 1-0 นะครับ แมตช์รองลงมาก็เป็นฝั่งของเบลเยียมนะครับชนะนอกบ้านไป4-3นะครับผม นอกนั้นก็ 0-0 นะครับผมเสมอกันไปโอเคครับผมก็ค่อนข้างสูสีกันมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะผมสูตรให้ไปเล่นที่เจ้าบ้านนะผม เบลเยียมนะผมแล้วก็ราคาสูงแรกนะครับผม2ราคานะผมวันนี้ก็ลองตามกันได้นะครับสูงแรกหรือว่าจะเต็งไปที่เบลเยียมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ตามมาได้นะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ต้องตามสวนเลยก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะผมใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมทีเด็ดประจำทุกวันนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ